ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์จัดหนักรับลมร้อน 1-31 มีนาคมนี้ ออกแกรนด์ฟิลาโนไฮบริดแถมทองผ่อน 0% 18 เดือน ออกฟาซิโอแถมเงินช่วยดาวน์ 6,000 บาท ของแถมมูลค่าอีกกว่า 1,700 บาท ลุ้นโชคแจ็คพอต ออกฟินแถมทองแถมเงินช่วยดาวน์ 2,000 บาท ออกรถทุกคัน รับน้ำมันเต็มถังฟรี ฟรีดาวน์ สนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ 056-701-777 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ทุกสาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์ คุณยายวัย 80 ปีที่เพชรบูรณ์ยังคงแข็งแรงและมีหัวใจนักสู้ ล่าสุดช่วยลูกสาวเปิดร้านกาแฟในหมู่บ้าน สร้างรายได้กับครอบครัว ที่บ้านเขาสักหมู่ที่ 4 ตำบลตะกุดไร อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ คุณยายแฉล้ม สุมานะวัย 80 ปี แม้จะอายุมากแต่ยังคงมีเรี่ยวแรงและกำลังใจที่ดี ช่วยดูแลร้านเขาสักคอฟฟี่ ที่ลูกสาวเปิดขึ้นมาเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว
ร้านกาแฟเขาสักคอฟฟี่
ร้านแห่งนี้เปิดมากว่า 3 ปีนอกจากกาแฟสดแล้วยังมีเมนูอาหารยอดนิยมเช่น
ดำเนินงานโดย ใครครับ
สลัดผัก ยำปลาทูน่าผัดกระเพราไข่เจียว
นางสาวศรีนวล
และกระเพาะปลาที่ไม่ใส่หน่อไม้
นามสกุลอะไรครับ
นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเช่น
อยู่บ้านอยู่เลขที่เท่าไหร่ครับ
น้ำกระเจี๊ยบ น้ำอัญชัน และชาไทยมะพร้าวนมสดซึ่งลูกค้าชื่นชอบสำหรับผู้ที่สนใจเดินทางมาที่ร้านสามารถใช้เส้นทางจากถนนสายเอเชียกรุงเทพเชียงใหม่เลี้ยวเข้าถนนสายตะพานหินเพชรบูรณ์
อ๋อ อยู่ระหว่าง เวลาไป จะทำยังไงถึงจะ มารู้จักร้านนี้ได้
จากนั้นขับไปจนถึงหลักกิโลเมตรที่ 36 ก็จะพบกับร้านเขาสักคอฟฟี่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน
จะอยู่ตรงข้ามกับ
และสำหรับผู้ที่ต้องการสั่งซื้อน้ำสมุนไพรแบบขวด
หอนวัดเขาสัก
สามารถติดต่อได้ที่นางสาวศรีนวลสุมานะ โทรศัพท์ 092-012-3496 คุณยายแฉล้มนั้นถือว่าเป็นตัวอย่างของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้อายุมากแล้วก็ยังสู้เพื่อครอบครัว
มีส่วนผสมทำยังไง
และเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานได้กลับมาทำมาหากินที่บ้านเกิดอีกครั้ง